ลงจากรถไฟแล้วนะครับ เรากำลังจะไปที่ตึกคอสโมดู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  ตึกคอสโมนะครับนะพาเด็กๆมาช้อปปิ้งห้างนะครับเนี่ยนำโดย คุณแม่เจี๊ยบนะครับเนี่ยคุณแม่เจี๊ยบเนี่ยคุณแม่เจี๊ยบนะครับเนี่ยกำลัง มุ่งหน้าไปตึกคอสโมเรานะเข้าใจนึกคอสโมนึกว่าปั๊มน้ำมันนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันอยู่ใน เมืองทองนะครับ ยังอยู่ที่เมืองทองอยู่นะครับ Impact Arena นะครับ เมืองทอง โอ้ลูกชายสงสัยหิวข้าวนะครับ เจ้าเวฟนะครับ เจ้าเวฟมุ่งหน้านะครับ คิมก็รู้สึกว่าจะเริ่มหมดแรงแล้วคิม ครับ เจ้าคิมก็จะเริ่มหมดแรงแล้วนะครับ นู่นลูกชายพ่อโจน่าจะหิวหิวจัดนะครับ ไปข้างหน้าแล้ว นะครับ โอเคโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงคอสโมแล้วเราค่อยติดตามตอนต่อไปนะครับ นะครับ ทูบีบ้านทันตะวันนะครับ101ครับ101โอเค เดี๋ยวเจอกันใน นะครับ ในคอสโมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ